สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาทำใบงาน ขั้นตอนการทำไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะมีขั้นตอนการทำใบงานยังไงนะคะ ค่ะเหมือนเดิมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ ก็คือการแก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วน จากปัญหาที่มีเป้าหมายต่อเนื่องกันมากกว่าหนึ่งเป้าหมายนะคะ อ่ะ มาดูการทำใบงานเลยนะคะ ใบงานนะคะจะมีรูป ขั้นตอนการทำไข่เจียวทั้งหมดหกรูปนะคะ แล้วก็จะมี ตัวอักษรภาษาอังกฤษหน้ารูปนะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษร A ถึง F มาเติมในช่อง ที่มีเลขหนึ่งถึงหกนะคะ ตามขั้นตอนของการทำไข่เจียวนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการตอกไข่ใส่ชามนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็น ตักหมูสับนะคะ รวมใส่ในไข่ที่เราตอกไว้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามก็จะเป็นตัว B นะคะ ก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสปรุงรส ขั้นตอนที่สี่จะเป็นตัว D dog นะคะ ก็คือ ตีไข่ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นตัว E ก็เทน้ำมันใส่กระทะนะคะ ตั้งให้ร้อนนะคะ ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการ เทไข่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ทอดจนสุกนะคะ แล้วก็จะได้ไข่เจียวนะคะ ค่ะ สรุปกิจกรรมนะคะ สรุปกิจกรรมได้ว่าชุดคำสั่งประกอบด้วยบัตรคำสั่งหลายใบ มาจัดเรียงตามลำดับขั้นตอนเพื่อให้สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายนะคะ ก็คือ เราจะใช้บัตรคำสั่ง นะคะ ก็คือตั้งแต่ A ถึง F นะคะ มาเรียงต่อกันตามขั้นตอน เพื่อให้ได้ขั้นตอนการทำไข่เจียวที่ ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไข่เจียวที่สุกและพร้อมทานนะคะ ค่ะ งานเด็กๆนะคะ ก็คือให้ไปทำ ใบงานนี้นะคะ โดยเอาอักษร A ถึง F มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมที่มีเลขหนึ่งถึงหกนะคะ เอาเฉพาะตัวอักษรมาเติมนะคะ ค่ะ อย่าลืมทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ